สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมทำอาหารนะคะ พอดีว่าน้องโอ๊คไม่อยู่ค่ะ ก็เลยมาถ่ายเองค่ะ
กดปุ่มถ่ายร่วมกับน้อง
โอเคค่ะ กดเลย เอาผู้หญิงกันแล้วกันเนาะ โอเค กินอะไรดีวันนี้ ฮ่า เอาแตงโมก็แล้วกัน เอาไปปั่นเนาะ เอาเลย ถ้าเกิดมันไม่เต็มก็สามารถเติมน้ำด้านบนได้เนาะ โอเคค่ะ กดตรงนี้นะ แล้วเอาอะไรดี เอาขนมปังดีไหม โอเค เอาขนมปังไปสับ แป๊บนึงเนาะ เอาไปเลยดี เอาไปอบก็แล้วกัน เราทำได้หลายอย่าง โอเค ไหน ลองกดที่ตรงนี้แล้วกัน เอาอะไรดี ซอสมะเขือเทศหมดแล้วก็แล้วกัน จะหมดแล้วเนี่ย ซอสมะเขือเทศเนี่ย โอเค อบต่ออีก โอเค เป่าก่อน ร้อนร้อน โอเค กินเลย
พี่อุ้มทำอะไรอยู่อะ น้องเอเล่นด้วยจี
กำลังเล่นเกมทำอาหารอยู่จ้า โอเค อร่อย
อยากเล่นด้วยอะ ให้น้องเอเล่นด้วยได้ไหม น้องเออยากเล่นนะ น้องเอ
โอเคค่ะ แป๊บนึงให้น้องเอเล่นก่อน
ทำน้ำ ทำน้ำ ทำน้ำกันเลย น้องเอชอบทำน้ำ บังเยอะ เติมน้ำก็ไปหน่อย เราจะเอาแตงโมไปทอด น้องเอ๊ะชอบแตงโมทอด น้องเอสสนุกมากเลย กินเลย กินเลย น้องเอสชอบเล่นเกมนี้มากที่สุด อร่อยไหม วันนี้น้องเอสจะเล่นแค่นี้ บ๊ายบาย